สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นงานใหญ่เลยครับ <laughs> ขาหมูลุยสวนพี่น้องเอ้ย ขาหมูขาหนึ่งใหญ่ๆพี่น้อง เอามา หมักสมุนไพรนึ่ง เปื่อยๆ กับน้ำจิ้มเลยพี่น้องนี่น้ำจิ้มที่เด็ดน้ำจิ้มถั่วพี่น้อง ผักแกล้มผักกับหลายๆ โอ้น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ยเอา ก่อนไปรับชมรับชิมก็ ฝากเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งคลิปแล้วก็กดคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกันครับ มาเด้อกินข้าว อุ้ยพี่น้องเอ้ย เริ่มจากหม้องใดดี ขาหนึ่งนี่ดีเด้อพี่น้องเนี่ย เพีย แต่ว่าผมบังไปสี่ท่อน เนื้อมันก็สิเป็นแตกๆเนี่ย อู้ฮ้อนๆ เพีย พี่น้องเอ้ย ย่างฮ้อนเลยครับ กับน้ำจิ้มถั่วเรา จุ่มเข้าไป โอ้อย่ายกซะเนาะพี่น้องถ้วยนี่ น้ำจิ้มมันสิเหี่ย บอกบ่ออกเลยพี่น้องแซ่บ น้ำจิ้มถั่ว แซ่บอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวบอกว่าน้ำจิ้มนี่ไว้ใจได้เลยชาญชัยเนี่ย เผ็ดเปรี้ยวหวานในความมันของถั่วพี่น้อง มา คุยคำใหญ่ๆ ได้กินผักอย่างแน่พี่น้องเอ้ยหลายครับ ชื่นช่ายกับงาม พี่น้อง เบิ่งชิ้นนี้ ขออนุญาตเอาหนังก่อนนะพี่น้องเนาะ ลุยสวนอีหลีพี่น้องผักหลายครับ ผักชีลาวบ้านนี้ผมว่าต้นสนพี่น้อง ทั้งยาวทั้งใหญ่ สามทบก็ยังยาวอยู่ เนื้อล้วนๆพี่น้อง ก็ดีครับ จุ่มน้ำจิ้มเข้าไป คำใหญ่ๆ ดี ดีครับ เปื่อยแล้วบ่เลี่ยนพี่น้อง เพราะว่านึ่งแล้วมันมันออกไปนำ มันเฮ็ดให้ขาหมูเราบ่เลี่ยนพี่น้อง กินง่ายกว่าปกติเด้พี่น้องเนี่ย มันโครงกระดูก ผมบังรอบด้านสี่ด้านพี่น้อง มันความเปื่อย เอาแบบนี้เลยไหม จุ่มน้ำจิ้มเข้าไปเลย จักสิกินผักหยังแหน่พี่น้องเอ้ยหลายคัก ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งพี่น้อง เอาเบิดบ่พี่น้อง <laughs> อย่าว่าเบิดเถอะเนาะ มันดึกแล้ว สิ3 ทุ่มแล้วพี่น้อง กินพอให้ฮู้ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อีก2 โลร้อยบ่ไหวแล้ว <laughs> น้ำจิ้มที่เด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย มาอีกคำพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย กินให้รู้รสชาติ กินให้รู้ว่าแซ่บพี่น้อง เฮาบ่แม่นสายกินจุอยู่แล้ว ชื่อก็บอกเด้อพี่น้องเด้อ chanchaonchim แต่ว่ามักเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ จวดๆ มาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการรับชมครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับ เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย